นี่สำหรับใครที่มองหารถมือสองรถแคปนะครับคันนี้เลยคันนี้เลย รถสภาพดีเซลล์ขายเองคันนี้ ครับสวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่าน FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับหลายๆท่านถามมาเฮ้ยพี่ต่ายหารถมือสองสภาพดีๆแบบรู้ประวัติคนใช้ให้หน่อยเฮ้ยวันนี้จริงๆใครที่อยากได้รถใช้งานนะครับเป็นตัว SP 2013 นะเป็นของเซลล์เน็กนะครับอยู่ด้วยกันนี่แหละเพื่อนกันนะครับ จะไปออก MU-X นะครับเลยปล่อยแคปออกเดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่ก็จะเป็นโฉมนี้เลยนะครับโฉมของปี 2013 คันนี้ก็ สืบทราบนะครับในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้ถึง 360,000 บาทนะครับคือราคาปล่อยเนี่ยก็ปล่อยที่ 360,000 นั่นแหละนะครับแล้วก็จัดได้เต็มด้วยใครอยากได้ก็มานะครับ สภาพโอ้โห คือสีนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับไฟหน้าก็ปกติก็คืออันนี้ก็เป็นเดิมๆของเขานะครับก็เกิดจากการใช้งานแต่ว่าเรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไรคือไม่มีปัญหาแน่นอน ตัวนี้นะครับโดยปกติมันไม่มีไฟตัดหมอกนะแต่ว่า พิเศษพิเศษเซลล์ติดเพิ่มให้แล้วก็ มีการเอาไปจัดทรงนะครับโดยคันนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนแม็กมาเองแม็กยางนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาจัดทรงหน้า2หลัง3นะแล้วก็ไม่ล้นนะถามว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเอาตัวนี้นะ นี่กุล้อมีมาให้นี่เราไม่ต้องซื้อเพิ่มนี่ ใส่กุล้อมาให้ด้วยแล้วก็ตัวแม็กนะครับจะเป็นแม็กตัวใบพัดนะ7ก้าน จะเป็นตัวนี้เลยแล้วก็ยางเป็นยางของคินโตโอ้โหแก้มยางเนี่ยให้มาถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับก็คือ255 50 18แล้วก็จัดทรงอยู่หน้า2นิ้วก็แก้มยางใหญ่ด้วยมันจึงทำให้ ขับนุ่มสบายนะครับไม่ใช่ว่าโหลดแล้วกระด้าง โหได้เลยได้เลยจริงๆ 360,000 ไม่แพงนะครับราคานี้ไม่ได้บอกผ่านนะคือเขาขายราคานี้เลยเดี๋ยวพี่ต่ายให้เบอร์แล้วไปคุยกันเอง ใช่ดีก็ นั่นสีนิดหนึ่งอ๋อลูกค้านั่นมา เรื่องถามเรื่องพ่นกันสนิมปกติพ่นกันสนิมเนี่ยเอาไม่ใช่เกี่ยวกันนี้นะเมื่อกี้ลูกค้าถามมาทางแชททางศูนย์จะไม่ได้เพิ่มพ่นให้ นี่ อ่ะมาต่อกันเมื่อกี้ลูกค้าถามมา กระบะ liner มีให้นะครับอันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วก็ตัวแม็กถามว่า ถือว่าไม่ล้นเลยแหละจริงๆไอ้ที่มันมาเนี่ยมันเป็นแก้มยางเฉยๆเป็นยางคินโตะแล้วก็ยางยังใหม่ๆเลยนะทุกคนเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนไปเอง ก็เอาไปก็ใช้ได้เลยแหละ เทคโนโลยีเจแปนด้วย เดี๋ยวให้ดูพวกเชสซีก็ได้ เห็นไหมเห็นเชสซีไหม พอดีใช้ไอ้ตัวขาตั้งกล้องอ่ะมันก็เลยนั่นอ่ะ นี่แหละเชสซีสวยเลยแหละทุกคน 360,000 บาทจัดได้เต็มนะสำหรับใครที่อยากผ่อนไฟแนนซ์ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน อันนี้เป็นรถมือเดียวนะแล้วก็เป็นออกห้างด้วยซื้อมามือหนึ่งเลยออกห้าง เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู โอ้โห มีแถมชุดเครื่องเสียงเว้ย <laughs> โอ้ นี่ ใครได้ไปใช้นะโอ้ราคาแค่ 360,000 แต่ว่าถ้าทำเครื่องเสียงก็หลายหมื่นแล้วนะอันนี้คือเราไม่ต้องไปทำก็คือเขาได้ไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถวางของวางอะไรได้ปกติ นี่ ชุดลำโพง ตรงนี้ก็มีให้ เลสขอบประตูมีให้ พรมก็เป็นพรมเก็บฝุ่นอย่างดีนะครับแล้วก็มีการตัวหุ้มเบาะให้ตัวนี้เบาะเดิมยังอยู่นะยังอยู่แต่ว่าเขาก็มีการใส่ตัว วัสดุที่หุ้มเบาะเข้าไปนะครับ สวยเลยแหละ สภาพดี เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูฝั่งนู้น แล้วก็เครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวดูให้ อันนี้ให้ดูหน้ายาง โอ้โห น่าใช้อะรถพร้อมใช้เลย 360,000ไม่แพง เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันแล้วก็เดี๋ยวเปิดเครื่องดูนิดนึง เจ้าของรถมันไปไหนวะนะ <laughs> เดี๋ยวพี่ต่ายพาดูว่ารถมันวิ่งได้กี่โลละ รุ่นนี้นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นยูริเทน3ก้านก็สามารถปรับระดับได้เหมือนกันนะตัวปรับระดับจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟสวิตช์ไฟตัดหมอกก็มีใส่เพิ่มมาให้แต่เดี๋ยวเราดูกันนิดนึงว่า เขาวิ่งได้กี่โลแล้วเดี๋ยวสตาร์ทนั่นอีกทีหนึ่ง ตัวความบันเทิงเนี่ยจากตัวเดิมมันเป็นดินเดียวใช่ไหมเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องเล่นของตัว Pioneer นะครับแล้วก็แอร์ ตัวนี้อย่างตัวนี้เป็น6เกียร์นะลืมบอกนะครับตัวนี้มันจะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะสำหรับใครที่อยากได้ 2,500 คือ gen ท้ายๆแล้วอย่างนี้นะก็รุ่นนี้เลยนะครับเครื่องใช้ดีใช้ทน gen 2,500 2,500 ซีซีตัวนี้116แรงม้านะ นี่เปิดเครื่องให้เบิ้งเนี่ย จักโลเลยฮะ จักโลแล้ว
200,000
200,000ถ้วน
202,000 203,000
เดี๋ยวเราดูเลขไมล์กันนิดนึง
220,000
เลขไมล์มันจะเป็นความลับมากทุกคน 225,571 กิโลโอ้ยยังใช้ได้อีกยาวนาน เป็นเครื่องดีเซลด้วย เปิดฝากระโปรงเนี่ย นี่เจ้าของรถ เพิ่งทำบ้าน แล้วก็จะเปลี่ยนรถด้วย
ไม่ได้เปลี่ยนหรอกครับ
<laughs> ช่วงนี้ขายรถใหม่ยาก <laughs>
จะเปลี่ยนไงคน
นี่ เพจอยู่นะเพจอยู่เนี่ยสภาพห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลย นี่เป็นตัวเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ 2,500 ซีซีนะครับ116 แรงม้า ตัวนี้เครื่องตัวนี้โอ้โห สุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น 1.9 นะ มีการดูแลนะครับอะไรบางส่วนเนี่ยที่เขาหมดอายุการใช้งานก็เปลี่ยน ตามวงรอบเลย เดี๋ยวเราจะมีการคือเพิ่งขับมาใหม่ๆนะเดี๋ยวเราจะมีการดูนิดนึง
ก็แน่เพียง
ไม่มีไอเลยนะอันนี้รถเพิ่งกลับมาจอดนะเครื่องยังร้อนอยู่เลย
คือเรื่องเพียง เร่งเลย
ลองเร่งกันหน่อย เดี๋ยวเร่งโอ้โห โอ้ เอาละเว้ย
รถเซลของแท้ครับ
รถเซลล์ของแท้คิดดูนะตัวบางรุ่นที่พี่ต่ายเลยเคยลองเป็นรถใหม่เนี่ยโอ้ควันหุยๆแต่อันนี้คือไม่มีควันเลยอะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องควันออกนะว่ารถมันจะ ดีไม่ดีอะไรยังไงอะชอบแบบไม่มีควันคันนี้เลยจริงๆ 360,000 บาทสำหรับเจ้าตัว 1.9 เกรด S นะครับพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มก็เดี๋ยวพี่ต่ายขึ้นเบอร์ของ เซลล์เน็กไว้ให้นะครับใครสนใจก็จัดเลยจัดเลย สวย อ่ะโอเค
โอเคครับผม
เดี๋ยวพี่ต่ายขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับอันนี้รถเซลล์จริงๆเซลล์ใช้เอง พวกสีมันก็ปกติแหละครับตามการใช้งานบางทีรถมันไม่ได้รถมันไม่ได้จอดนั่นไง
รถตากแดด
รถมันไม่ได้จอดในร่มถ้าพูดตามตรงกันนะ
บอกตรงครับที่ทำงานไม่มีที่จอดในร่มครับ
แต่ว่ารถใหม่มีนะรถใหม่จอดในร่มรถใหม่จอดในร่มรถพนักงานไปจอดข้างนอก ไปแล้วทุกคน
บ๊ายบายครับ
ไปละ โอ้โหเสียงยาง ไปแล้ว โอ้โห ไม่มีควันไม่มีควัน เดี๋ยวให้เบอร์ไว้เดี๋ยวให้เบอร์ไว้